ครับสวัสดีนะครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ
เรารู้ว่าชีวิตเรามีแต่คนร้องเราต้องรู้ว่าทุกอย่างมีคนร้องมาแหละแต่ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่คนตรวจสอบดูแล้วกัน
มีแต่หลังคายื่น
แก้ไขตามที่เขาว่า
แก้ไขตรงไหนเราก็ทำไป
เอาให้มันถูกต้องทุกอย่าง
จ้ะมันจะได้ไม่มีปัญหาอีกเนาะ
เอาเจ้าคือเจ้าไฟแท้เจ้ามาจะใส่ เจ้าคือสาย8หรือสาย3
จอดมอเตอร์ไซค์ล้ำเหรอครับ
จอดมอเตอร์ไซค์ล้ำไหมโอ้โหรถค่อยจะ
จอดมอเตอร์ไซค์ล้ำถ้าเราได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเราจะไม่รับเรื่องร้องเรียน โอ้นี่นะคะวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้ก็
สมัครแล้วบอก
ลูก
มันก็จะต้องผิด157อ่ะ
ง่ายไหม
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเตรียมการไว้แล้วว่าเตรียมจะรื้อ
โอ้ยมันก็หลายคนเถอะนี่
ก็เดี๋ยว
ให้แอดมินขึ้นไปรื้อ
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องรื้อตัดออกตรงนี้ก็พอ
นะแอดมินก็เหนื่อยพอแรงแล้วจะให้รื้อทำไม
เนาะ
โปรดใช้วิจารณ
น้อยเดียวหนึ่งเนาะ
รับฟังแอนนะคะ
แบบนี้หน้าบ้านผมเห็นยังบ่ได้เลย
เราไม่ได้ซีเรียสนะคะ FC เราแค่แกล้งกันเล่นๆนะคะอย่าถือสานะคะคลิปนี้เราเอาความฮาเป็นหลัก อย่าซีเรียสเด้อ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับครับผม
ไม่มีค่ะ
อ๋อมีแต่ชายคาเนาะมีแต่ตัวนี้เลยครับ
ข้อมูลไม่อัปเดต
ต้นรูปมาแต่ใส่วะ
อันนั้นมันรูปดวงแม่โสระพีไม่ใช่เหรอ
คุณด้วยครับ
ที่เจ้าที่มาวัดเราก็ย้ายเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วอะซึ่งเขามาวัด
เนาะ
ตอนแรกมันอยู่ริมตรงนี้ค่ะ
ใช่ไหมครับตัวเดียวกันไหมครับ
ทีนี้เราก็ย้ายเข้าตรงโน้นแล้ว
ตัวเดียวกันไหมครับลูก
ที่ให้ดูนะคะก็มันมีแสงมันก็จะมองไม่ชัด แต่ถ้าดูเมื่อกี้เราจะเป็นตรงโน้นค่ะ
สงสัยถ่ายกลางคืน
เพราะว่าตอนนั้นที่มันอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วเขามีคนแจ้งเราก็เลย เราก็ย้ายไปเข้าไปข้างใน
รถมา รถมา
รถมา อย่าขวาง
ไหนรถ
กีดขวางทางละทะละอันอะไรนะกีดขวางทางจราจรอีก
ยังไม่ได้นี่บอกก่อนว่ารถมาจะได้รู้
ย้ายแล้วค่ะ
โทรศัพท์ผมคือดับ
มันก็มี
ย้ายเรียบร้อยแล้ว
แนะนำได้ไหมคะว่าถ้ามันเลยมาอย่างนี้เราควรจะรื้อหรือจะยังไงคะ
ก็ต้องรื้อครับต้อง
รื้อใช่ไหมคะ
ครับต้องรื้อรอย
โอเคค่ะ เพราะว่า
ไม่ลุกใช่ไหมปิดไหม
ได้อยู่ครับแต่ว่าชายคาล้ำ
คาล้
นิดนิดนึง
ก็ล้ำมาจากรั้ว
อ๋อมาจาก
อ๋อ
เราเพิ่งสร้างเมื่อไม่กี่อาทิตย์
ก็ถอย
โอเคค่ะ
อารมณ์มารวยกันได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้กีดขวางทางจราจรเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าคนร้องก็ร้องเนาะไอ้คน
ครับผม
คนเฮากันนิดหน่อยก็เฮ็ดเบิดเลย
แม่นครับ
โอ้ย อันนี้ย้ายไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ทำตามหน้าที่เนาะ
จ้ะ
ก็ต้องมาตรวจสอบ
ไม่เป็นไร ค่ะ
ก็
ก็รื้อตรงนี้ใช่ไหม
ครับครับขยับ
คือรื้อไม่ให้มันออกนอกเขตรั้วใช่ไหม
ครับประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
หรือเพชรเดียวนะป้าแตม
ค่ะ
แค่นี้เท่านั้นแหละเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเราก็คิดว่า
ยามมันนั่นเป็นประเด็นที่นะ
พอดีมีคนร้องก็เลยว่าเต็มกาว่าเราต้องให้รื้อแน่นอนเจ้าหน้าที่มาก็รื้อค่ะไม่เป็นไร
เพราะว่า
ผมว่าเส้น9 เมตรดีกว่าทำอะไรเนี่ยง่ายเพราะว่ามันเขตทาง9 เมตรนะครับ
กัปตันนะทำเธอ
จากใจทางนะตัวนั้นน่ะ
ตรงนี้เลย
แต่ท่านี้เราวัด9 เมตรไปแล้วแหละแต่ถ้า
9 เมตรมันไปชิดกำแพงพอดี
อะไรครับ
เป็นแค่ส่วนหลังคาอลูซิ่งที่โผล่ออกมา
เพราะว่ามาวัดแล้วครั้งหนึ่งเนาะป้าแตนจากใจทางไป9 เมตร
คงไม่ยากนะ
พวกผมก็ไม่ค่อยได้นะถ้ามีคนร้องปั๊มก็ต้องมานะ
ค่ะ
จ้า
เข้าใจเจ้า
เข้าใจครับ
เข้าใจ
เธอเลยมิ่นนิ่งก็จะเอาแต่คนจะเอาเรื่องอย่าง
แม่ค่ะถ้าหากว่าป้า
นักแต่ผู้ปฏิบัติได้
เอาจริงๆค่ะเอาจริงๆนะคะถ้าหากว่าป้าร้องข้างในหมู่บ้านเนี่ยคงจะเยอะเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ร้องค่ะ
ตัวนี้สร้างแล้ว
ตัวโน้นไม่ใช่เหรอติดรูป
นู้นค่ะตรงนู้นค่ะ
แต่ก่อนสร้างอยู่
อยู่ข้างหน้า ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ ก็รื้อเข้าแล้วค่ะ
เขาว่าพุ่นได้เทรูปเขาส่งตัวนั้นครับบอกว่าแม่นตัวนี้เลย
โมเมนต์ได้ค่ะ
เอาไง
เออ ตัวนี้นะย้ายแล้ว
ก็มีอีก
อ๋อ
มันเอามาตั้งไว้นะบ่มาตั้งไว้ซื่อ
อีกสองจุด
หลังคาหลังคา
แล้วถ่ายรูปตอนก่อน
เอารถมา
เอารถมาก็
รถมานะคะเจ้าที่ทำให้นาง
ไปตรวจว่าเราคือสองมาตรฐาน
ๆรูปมันมาแต่มุมนั่นนะ
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบ
รูปมันอยู่
ก็หนักใจนะครับแต่ก็
ครับก็
ตั้งกล้องไว้น่ะ
ว่าเที่ยวก่อนแล้วก็
พูดคุย
หากล้องผู้ใดอันน่ะตั้งไว้
กล้อง
พยายามที่จะ
เจ้าก็ตั้งไว้
แก้ไขนะครับเหมือนมีจุดที่มีหลังคาล้ำขึ้นตรงนี้ก็
ไม่เหลืออย่าง
ฮะกันนะมาดา
จักแล้วผมเรา
ไม่
ผมไม่เป็นยังเพราะเมื่อกี้ไฟฟ้าผมคิด
แม่นครับ
เรียบร้อยไปแล้วค่ะ โอเคไป
เจ้าหน่อย
เที่ยวนั้น
เจ้าหน่อยมันก็สิมาลอง
ค่ะ วัดแล้วค่ะวัดจากใจทางไปก็ขยับไปแล้วค่ะ
ต้นนั้น
ครับครับครับ
เออ
แล้วก็ทำตาม
มัน3 ครั้งแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ
ตามหน้าที่นั่นเลยเนาะ
เออ เป็นเจ้าหน้าที่ก็ปวดหัวเนาะ
นี่จะสิล่องไปเรื่อยๆ
มีคนร้อง ก็อย่างนี้แก้ไขไปเขาก็วัดเรียบร้อยแล้วจากเส้นกลางนะคะคือตรงนี้ก็9 เมตรแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะผิดแค่ว่า
น้องส้มมาแล้ว น้องส้มอยู่ อบจ. หั่นนะ
อ๋อ ค่ะ
เคยมานอนนำกันเลย เอ้า ให้เพิ่นเบิ่งอยู่กับป้าแตนเด้อ
มาแล้วติ
มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว
FC บ่ครับ
อ๋อ นี่นะครับ ถ่ายภาพนะครับ เพิ่นเป็น FC
ทางนี้ในพอดี
คุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับ ขอถ่ายรูปไว้นะครับ
มึงดูไว้นะครับ อีกคนร้องนะครับ
เอาเบิ่ง พี่น้องเอ้ย
นะ
นะครับ
ดูไว้นะ เป็นตัวอย่างนะลูกนะ
ประมาณนี้พี่น้อง นอกจากเพิ่นมาปฏิบัติหน้าที่แล้ว เพิ่นก็ยังเป็นพี่น้อง FC นำนะพี่น้องเอ้ย
แต่ยิ้ม
ดีใจนำกันพี่น้อง ให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกัน
เกิด ATK จนดังปึ้งแล้วเพิ่นว่า
อ่ะ มันประมาณ 10 ลูกแล้วล่ะ
รถเด้อ รถเด้อ รถ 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 รถ
รถมาอีกแล้ว
แสงสมรครับ มา
อ่ะ เอาแบบแนวนี้ เพื่อเห็นขานำ โอ้ ขางามป้าแตน
ไม่ได้ใส่เกิบเลย เขา
วันละ
เสร็จงานวันที่ 7 ก่อน
ขอบคุณหลายๆ เด้ออ้าย
ก็เจ้าหน้าที่เพิ่งก็ถ่ายรูปไว้ว่ามาตรวจสอบแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็มาทำตามหน้าที่นะ ก็ไม่ว่ากันนะพี่น้อง
เจ้าหน้าที่ก็ เป็นเจ้าหน้าที่ก็ทำงานไปตามหน้าที่
จะรื้อภายในกี่วัน ผมจะได้รายงาน
ขอเป็นหลังวันที่ 7 ได้ไหมคะ เพราะว่าวันนี้เราเตรียมงานกิจกรรมในวันที่ 7 เราจะไม่มีเวลาตรงนี้เลย หรือท่านจะเอาไว้วันนี้ใช่ไหมคะ หรือยังไง
ไม่ ไม่หรอกครับ ตอนแรก
15 วันคุณป้า
มันสิมีกำหนดอยู่
ขอบคุณมากค่ะ
จะมีกำหนดด้วยวาจา แล้วก็ทางธนาคารก็แจ้งในหนังสือ 7 วัน 15 วัน 30 วันนะ ตามขั้นตอนของเขานี่แหละ
จ้า ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวนี้
ขอบคุณค่ะ
มีงานวันที่ 7 เราก็จะจัด เราเตรียมงานกัน 3 วันนะคะ ก็เลย แต่ถ้า
ขอ 15 วัน
เอา 15 วันเลยป้า
15 วัน ภายใน 15 วัน
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ ที่ 5
วันนี้วันที่ 5
6 7 8 9 10 11 12 เนาะ
ไม่เกิน 12 ค่ะเนาะ
ไม่เกิน 12 เนาะ เดี๋ยวผมจะมาอีกทีนึง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม ครับ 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 ไลฟ์สดน้ำส้นผมทุกคนรับว่าเพิ่นจะมาแล้วไลฟ์สดกับป้าแตนเด้ออยู่
โอเคนะคะ
เราต้องออกไม่เกินวันที่ 12 นะคะทุกคน
จ้า
แล้วเราก็จัดงานวันที่ 7 เสร็จแล้วค่อยเอาออก เพราะว่าเราก็คิดว่าเราต้องได้เอาออกอยู่แล้ว
ครับผม
ก็เป็นความใจดีของเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าด้วยวาจาก่อน
จ้า
เป็นขั้นตอนไป
ตอนนี้เราก็เตรียมงานกันค่ะ
จ้า
นะ
ที่จัดงานเหรอครับ
ค่ะวันที่ 7 จัดงานเป็นกิจกรรมมีตติ้งแฟนคลับนะคะ
ก็ได้เห็นเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาอีกมันใช่ไหมคะ <laughs> ถามดูค่ะ
คือมาเยี่ยมเรา
แบบว่ามาแบบคิดถึงนะคะ
มาอยู่แล้ว
จ้า
เส้นทางรับผิดชอบ
ก็ คนหล่อใจดีอย่างนี้น่าจะมาอีกนะคะ
เจ้าที่ เจ้าที่ให้มามีหมด
เป็นได้
เข้ากับ
เป็นได้มาตรวจแล้วบัดนี้
โอเคครับ
ต้องเนาะ
ให้ทำงานอาจจะอยู่ประมาณเมตรนึง
โอ้ยขบวนรถอะไรมาเยอะแยะ
ทางป้าแตนก็ยินดีให้ความร่วมมือ
ป่าวันนี้ทอดประป่าครับพี่น้อง
ทางใต้หรือทางเทิง
ครับทอดประป่าครับ
เป็นช่วงนี้ครับหลังคา